พบกับ KTPperformance กันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Ford รถบ้านนะครับ คันนี้เท้าความก่อน คันนี้ลูกค้าเนี่ยเขาเอาชุดเบรกเดิมจากคัน Ford เก่าอะครับ มาใส่กับ Ford รถบ้านนั่นเองนะครับ ก็คือคันนี้ครับมันเป็นรถบ้านซึ่งมันมีน้ำหนัก เราก็ต้องใส่เบรกที่มันเป็น Performance ให้กับตัวรถนะเดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นชุดเบรกอะไร นี่ เป็นเบรก Brembo จี ที หก pot ครับ จานหน้าก็เป็นลายจานเจาะรูครับฮับสีดำนะบวกกับล้อแม็กแต่งสวยๆอ่าเดี๋ยวไปดูเบรกหลังกัน เบรกหลังเนี่ยเป็นเบรก Brembo จี ที สี่ pot เหมือนกันนี่มีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าทางร้านเราก็จะทำอะแดปเตอร์ครับเข้ากับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของตัวรถนะครับ แล้วเราก็ใส่สายเบรกหน้าเฮลหลังเฮลให้ด้วยนะ อ่า นี่ตากล้องเดี๋ยวเราไปพาชมรอบๆรถหน่อยดีกว่าว่ามันหล่อขนาดไหน นี่ อย่างหล่อเลยครับนี่พามาทางด้านฝั่งซ้ายครับของตัวรถ อืม ก็ถือว่าสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะครับ เหตุผลนะครับที่เราจะต้องใส่เบรก Performance เนี่ยก็คือหนึ่งเลยน้ำหนักรถเนี่ยเขามีน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก และเราเนี่ยก็ต้องการการเบรกที่กระชับมากขึ้นครับ ก็คือให้ระยะเบรกมันสั้นลงนั่นเอง เพราะว่าบางทีรถหนักมากไปเวลาเราเหยียบเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะทำให้แบบเรารู้สึกว่าเบรกไม่อยู่ แต่ชุดเบรกนี้แน่นอนครับ ผมรับประกันเลย หน้า หก pot หลัง สี่ pot เบรกอยู่แน่นอน ปลอดภัยหายห่วงครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะ custom ชุดเบรกหรืออยากได้ชุดเบรก Endless นะครับ ตอนนี้เรามี Endless หก เอส หก เอส สี่ เอส สอง แล้วก็ Micro หก เนี่ย ติดต่อมาที่ ktpperformance ได้เลยนะครับ เรารับทำทุกอย่างรับ service สวัสดีครับ